สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิม สบายดีเด้อป้าน้องน้ำขิง
มีหม่องนั่งอยู่ไปหานั่งไป
ไป
ไปเฮาไปหานั่งก่อน
นั่งนี่ก็ได้นี่
เพื่อสิยืนเว้าแล้วไป ข่อยคืออยากยอดเนาะอ่ะ อัน ป้าอยากข่อยอยากรู้จักประวัติน้องน้ำขิงแล้วให้ฟังแหน่
เพราะว่า FC ที่เข้ามาใหม่เพิ่นก็บ่ฮู้เด้
แม่น
ขนาดข่อยเองก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อันนี้นั่น พ่อก็บ่มีแม่ก็บ่มี
อืม
เสียไปแล้วอยู่นำพ่อตู้
โดย อืม
แต่ยังน้อยๆพู้นแหละ
อืม พ่อเสียแต่อายุจักปีฮะป้า
เออบ่จื้อเลยเนาะแต่หึงเลย
เว้าไปสิบ่จื้อเนาะ
เอ้า บ่จื้อเลยแค่นั้นบ่ฮู้เลยบ่จื้อตัวเองนะแบบว่าบ่ได้ไล่มานะ
แต่น้อยๆแบเบาะผู้บ่
บ่ ก็บ่จักความว่า2 ปี 3 ปีนี่แหละ
อืม อยู่แต่นำป้านำพ่อเฒ่าบ่
โดย
เพิ่นเป็นอะไรเพิ่นก็ พังความอยู่บ่ที่เวียกเฮ็ดงานซอยอยู่บ่
บอกก็เฮ็ดบัดอยากเฮ็ดบัดบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เป็นได้เรียนหนังสือจื้ออยู่บ่สลายสว่างมาถามเมื่อว่าบ่จื้อ ฮะ เว้านำเองนะไม่เคยเว้าเมื่อป้านี่เนาะมีแต่บ่เว้า
แม่น
บ่จื้อ
เนาะเว้าเป็นอยู่แต่บ่อยากเว้าเนาะ
น้องเพิ่นก็อายกล้องบ่หรือว่าจังได
คันบ่จื้อได้จักคือสิจับไปจูดแน่
อืม
บ่อยากจื้อ
เออแล้วบ่หายังว่าอ่านหนังสือบ่ออกอยู่ เอาไปจูดบัดนี้
เขียนชื่อบ้านชื่อเมืองได้อยู่ติ
เขียนชื่อกับป้า
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เขียนชื่อตัวเองกับป้าบอก
ของป.5
เขียน
นายครูนี่เนาะสิว่าจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย
อยู่ ได้สักกลุ่มถามแหน่เวลาอยู่กับพ่อเฒ่าสองคนพ่อเฒ่าไปตัดอ้อยเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะเพื่อจะได้เงินมาให้เจ้า แบบว่า ไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่เจ้าใช้เงินมื้อหนึ่งเท่าใด
บ่รู้ให้เท่านี้เอาเท่านั้น
โอ้แบบ เอาแบบมันมีแบบว่าเฮารู้สึกหิวแบบว่าเบิ่งซอบเบิ่งปากหมู่อะนะน้องคิง มีอยู่บ่แบบนั้น
เพื่อก็มีเอาให้นำ
ไผเอาให้เจ้า
เนาะ ป่านนำ
สบายดีนะ
สบายดีเด้อ
สบายดีนางงามๆในอีหล่าคำแพง
กินตามภาษาเด็กน้อยแบบบ่มีเลยเนาะ
ผมเพิ่นก็ยาว
เป็น
พ่อแม่
คักจักเนาะ
หมู่กันบ่หรือเป็นพี่น้องกัน
บ่มี
ก็
พี่น้อง
คิดน้ำป้านี่แหละกลางเว้นมาก็
ปีนี้นะให้เพิ่นว่า
อืม
แล้วชกเงินกับพ่อแล้ว
อืม จนประตูเนาะ
แม่นหักชวนแล้วก็มีแล้วนอนน้ำพ่อเขาแล้ว
อืม
พ่อก็มีแต่อาหารการกินน่ะชงอยู่บัดได้
อืม
ให้กิน
เป็นได้ดีใจบ่น้องน้ำคิงได้ห้องน้ำเป็นของตัวเองลูก ฮะ
ดีใจ
ดีใจ บ่เคยคิดเคยพันแต่คือเราสิได้เนาะ ฮะ บอกความรู้สึกให้ฟังด้วยเป็นแนวใด
ดีๆอันปากมันเห็นอะไรนะ
แม่น เอาให้ดีๆให้งามๆ
บอกความรู้สึกให้ฟังแหน่แม่ฮักเพิ่นฟังอยู่เพิ่นจะดีใจเพิ่นจะ
พ่อเจ้าเจือ
แม่น
ได้ยินนี่นะ ฮะ
บ่จักแนวเว้าบ่
เนาะ
สมว่าเพิ่นเรื่องง่ายดีเนาะ
<laughs> เนาะ
ก็ดีใจเด้
น้องแดงสองได้นี่
เจ้าโยมน้ำใส่ปลาเฒ่าเด้อให้เขาใจห้องน้ำเด้อบ่ประดินเด้อนี่แหละ
สูบกับป้าอะไรป้าชวนสูบไปทำไม
คอยมากินนี่เห็นเราสูบน้ำผู้เดียวอยู่
งั้น
แม่นบ่
แม่นเจ้าแหละกำลังหันแฮงพอเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เจ้าต้องช่วยเลาสูบน้ำ
นี่เรื่องเอาน่ะ
เห็น
เออ
โดยเด้
สว่างซ้อนมันได้ว่าให้เจ้านึ่งข้าวใส่ปลาเฒ่าเด้อว่ะ
นึ่งก็นึ่งแต่งก็นึ่งนึ่งข้าวกันเด้อข้าวมานึ่ง มือบอกเอาเขาแหละคันมาบอกก็บ่ได้เลย
แม่นเนาะเราก็ยังน้อยเนาะ
แต่อีตนนะ
เว ลาบอกก็เฮ็ด
บ่มีคนบอกคนสอนเนาะเด้อซะ ตามประสาเด็กน้อย แปลว่าไปอยู่ต่างประเทศนะแม่
เด็กน้อยบ่เด็กน้อยสิลืมซ้ำเนาะ
หึ
ไป
ไปบ่
ไป
ไป
โอ้ไปได้สไล
อืม
สิไปอเมริกาพุ่นได้นี่
อยากไปเหรอ
เฮ็ดภาษาลาวให้มันแตกก่อนเด้อ
หัว
หรือว่าสาเหตุที่น้องเพิ่นหลงๆลืมๆนี่อาจเป็นเพราะว่าน้องเพิ่น มีเชื้อโรคในตัวบ่เนาะเฮ็ดให้แตกต่างจากเด็กน้อยคน
แม่น
แม่น
อื่น
มีพยาธิติดตัวเนาะ
แม่นเพราะว่าคนอื่นนี่สิบ่หลงลืมปานนี้
แม่น
พัฒนาการช้า
แบบว่าใช้ความคิดหลายก็เจ็บหัว
แม่น
โอ
เพราะว่าน้องเพิ่นนี่บ่จื่อ
้เพิ่นน่ะบ่
แม่น
หยังมีแต่ลืมเนาะแม่นบ่นาง
คันสิสอนหลายก็บ่ได้เจ็บหัว
แล้วเจ็บหัวเหรอบ่
เราเรียนให้หลายแม่น
อ๋อความจำสั้นเนาะ
หรือว่าคันเว้าไปหลายก็บ่จื้อทั้งเบิดสิบ่เนาะ
แม่น
แฮ่งเว้าหลายแฮ่งบ่จื่อ
ยังบ่จื่อเว้าหลาย
ไหลเลย
ต้องคอยบอกเอา
อืม
คันสอนยาวทีเดียวแม่นลืมบ่ได้จักความเลย
แม่น
ต้องคอยสอนทีละคำสองคำแม่นบ่จึงสิจื่อ
เวลาใช้แล้วไปซื้อหั้นซื้อนี่นี่ก็
แต่งเอา
ได้อยู่บ่
ได้
โอ้ นี่แสดงว่าเรายังจำได้อยู่เนาะ
คันไปชื่อนี่แม่นจำได้เนาะ
ได้ <laughs>
เออ พ่อเพิ่นก็เป็นคนบ้านเดียวกันบ่
แม่นบ้านเดียว พ่อตายก่อนแม่ตายนำหลัง
กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้
อยู่กับผู้ใหญ่กิน
กินแล้ว มาหาเพิ่นก็หลายเทื่อได้แม่ฮักว่าพังเบิ่งมาแล้วก่อนว่าเพิ่นจักสิให้อันไปอันตัดผมใหม่เพราะมันยาวโพดเพิ่นว่า
อึดอัดเนาะ
แม่น
ผมยาวบัดบ่มันซะ
ตัดผมเล็บเล็บมือเด้อนี่บ่มีบ่อันอยากตัดนะ ถ้าบ่มีก็เอาผ้าอีตู้ก็ได้
สาวสุธาถามดูถามน้องน้ำขิงมาแต่พี่เจ้าขอยจุข่อยถามดูแต่ถามมึงดูเจ้า มีหยังสิถามเราถามมึงดู
ถ้าเพิ่นก็มาเป็นครั้งแรกบ่
ถามน้องเพิ่นพร้อมหันเด้ข่อยมาถามเพิ่น
ถามมานี่ได
ถามเรื่องเข้าโรงเรียนนั่นแหละ
อ๋อ
การเป็นอยู่แล้ว
เราก็เป็นคนแบบน้องน้ำขิงมีแต่มักยิ้มเนาะ
เราเว้าบ่เก่งปานใดเนาะ
หมู่คือบ่มาหลีนำมื้อนี้
อืม
โอ้แล้วว่านั่งอันอมลูกอมอยู่นี่นะ เนาะ
ปาด
ผมจนจุก้นผู้นั้นกะ
ไปโรงเรียนน่ะ ไปโรงเรียนอยู่ไกลบ่นะ
บ่ไกลนะ ใช่
ย่างบ่ หรือว่าแนวใดไปโรงเรียน
ขี่รถถีบ
ขี่รถถีบไป
โดย
ป้าเฮ็ดเวียกหยังซะป้าน่ะ
ป้าก็ตัดอ้อยหั้นแหละ แนวเฮ็ดก็ได้ มีตัดอ้อย
เบิ่งอยู่บ่ เบิ่งพ่อเบิ่งหยังซอยน้องคิงอยู่บ่ เบิ่งนำกัน
เบิ่ง เบิ่งก็ส่ำมีนี่แหละ กินก็ได้
เจ้าน่ะเป็นลูกสาวกกบ่
แม่น
ตามธรรมชาติบ้านนอกเนาะ แต่ว่าสิเป็นสาวเด้เนาะ
ว่าของซื้อของหยังมันก็บ่ได้แล้ว มีแต่ของหาแล้ว
แม่นแหละ บ้านนอกเฮาเนาะ จักสิหาเงินหาคำจั่งใดเนาะ
แหย่ไก่มด กันเขียด
แม่นแหละ อาหารบ้านนอก
หาหน่อไม้
มีแต่ของแซ่บๆ ไข่มดแดง แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็ก ป๊าด
แต่ว่าซื้อได้ก็บ่
ของมักสาวหวางทั้งนั้น
ข้าวก็บ่กุ้มกิน ตัดอ้อย จ่งไว้ซื้อข้าว
แกงยอดอ้อยเนาะ แกงยอดอ้อยก็แซ่บเด้
นาก็บ่หลาย ปีหนึ่งก็ 40 50 โช คนหลาย
จักคนกินนะเฮือนเจ้าน่ะ
เฮือนข้อยสี่ เฮือนพ่อก็สี่
รวมกันเลยบัดนี้
แปด
รวมกันเลยบัดนี้ ข้าวว่า 40 สอบ
ปันกัน เขาปลูกแล้ว แบ่งครึ่งเฮือนพ่อ
ใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเอื้อย
ข้าวเหนียว
น่าสิใช้ข้าวเจ้าเนาะ คนหลายข้าวน้อย เพราะว่าเฮาหุงกินมันบ่เปลือง
บ่กุ้ม
หืม
ฮอดยามฝนแล้วก็ซื้อกินนะ ขอกินบัด
แล้ว
บ่ทัน
ลูกเต้าเจ้าใหญ่เบิดละบ่
ลูกใหญ่ผู้เดียว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว
ไปสิได้
เฮ็ดหยังซะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนซื่อๆ เตะฝุ่นดิน
ไปทำงานเมืองไทยซะ
ไปได้
เพิ่นก็ตัดอ้อยซอยเจ้าอยู่บ่
บ่
โอ้ จักปีน่ะ
มีชาว
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ชาย คือแนวเบอร์ยาก็หาก็เช้าดิ
ติดยา
แม่น
บ่ว่าไผเนาะ
แม่ใส่ไป
ลูกผู้เฒ่าก็สองคนก็แม่นเบิดแม่นบ่
นั่นแหละ คือแนวของข้า คือนั่น ติดนั่นแหละ นำกันเบิดนะ
มีหลายก็เป็นภาระซื่อๆ เนาะ แต่ละคน
ติดเบิดเฮือนเลยเนาะ ผู้ชายเนาะ
แม่น ยังแต่พ่อ
เมื่อยต่างแล้วเนาะ พ่อเฒ่าก็ได้
จำเป็นต้องขังไว้ข่มขาพันเนาะ สิไปฝากไว้ในนำเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่มีเงิน
แม่น คันไปฝากว่าต้องใช้จ่ายเงินเนาะ อันนี้เจ้าของมัดเองใครแน่
ผูกไว้นี่ มัดไว้นี่
คือว่าเราเคยไปฝากแล้วบ่
ฝากแต่เขาแม่ยัง แม่อะไรเสีย แม่เสียแล้วก็ย่าเลย บ่มีแล้วบัดนี้
น้องคิงไปใกล้อยู่ ว่าจะไปใกล้เนี่ย จังนั้นแล้วสมองร้อนมา
ร้อนหยังเราอยู่บนเก่า
เราชอบอาบน้ำไปด้วยกระป๋องมาใส่
เออ สารพัดเพิ่นเด้
อย่าไปใกล้เด้อ
สมองเพิ่นบ่ปกติเด้เนาะ
เว้าผู้เดียว
ใครอยู่บ่มีของมีคมอยู่ใกล้เนาะ
มื้อฟ้อนก็ฟ้อน มื้อลำก็ลำ ตามมัน
แล้วบ่ได้จื้อเจ้าได้น้ำคิงก็จะไปใกล้เด้ เว้าซื่อๆได้นะ แท้บ่จักหยังได้
<laughs>
ລາວເວົ້າໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ຈັກເພິ່ນເວົ້ານຳຫຍັງເນາະ.
ລາວຄິດຫຍັງໄດ້ລາວກໍເວົ້າ.
ເວົ້ານຳອາກາດ.
ຈັກ ລາວເວົ້າຈັ່ງລາວເຄີຍຂ້າຄົນນະວະ ຂ້າເອົາລົດໃນເຂົານະວະ.
<laughs>
ລັກເຄີຍ.
ອໍ ເພິ່ນເຄີຍລັກ.
ເຄີຍລັກ.
ອາດຈະແມ່ນເນາະ.
ລັກບ່ອນນັ້ນ
ບັກກ້ອຍຈະບໍ່ ຂ້າເອົາລົດມັນ.
ຢ້ານແມ່ນຢູ່ ເພິ່ນເຄີຍແບບວ່າແຕ່ກ່ອນເດ້.
ເປັນຄວາມຈຳ
ເພິ່ນເລງເດ້ແຕ່ກ່ອນນີ້.
ລັກແລ້ວກໍບໍ່ມີເງິນເສຍ.
ໄປແຕ່ເມື່ອຍເນາະ ມີແຕ່ນ້ອງນ້ຳຄິງທີ່ຈະໄປຢູ່ໃກ້ເດີລູກເດີ. ນີ້ແຫຼະສາວກຶມເວົ້າ ໄດ້ຍິນບໍ່? ອາແຊ ຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ແມ່ຮັກເດີ ອາ ຂອບໃຈແມ່ຮັກແມ່ມາດູນີ້ແຫຼະ ຊື້ເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ນີ້ ຂອບໃຈເດີ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເພິ່ນເດີ.
ຂອບໃຈ.
ເອົາດີໆ
ຂອບໃຈ ฉันບໍ່
ຖືມືດີໆ
ເພິ່ນນຳລູກ ເລັວໆ ດີໆ.
ເວົ້າອວຍພອນ
ປ້າ ປ້າເວົ້າດູປ້ານະ.
ຂອບໃຈເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ມາຊ່ອຍເຫຼືອ ຢູ່ໄທ ຢູ່ລາວ ຢູ່ຕ່າງປະເທດກໍດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ມາເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຫຍັງແລ້ວ ຕອບແທນ ມີແຕ່ຄຳອວຍພອນໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄິດສິ່ງໃດກໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ ນີ້ແຫຼະປ້າກໍໄດ້.
ນ້ອງນ້ຳຄິງນີ້ຄືຊິເວົ້າບໍ່ເປັນເນາະ.
ນ້ອງນ້ຳຄິງກໍຟັງຄວາມປ້າ ຢູ່ນຳປ້າເດີ ຢ່າໄປຫາຫຼິ້ນໂລໆເລໆເດີ ຍິນແລ້ວບໍ່ ສາວກຶມເວົ້າ.
ເຮັດວຽກເຮັດງານໃນເຮືອນໃນຊານແຫຼະເນາະ.
ເລື່ອງໃຫຍ່ເລີຍ ຟັງຄວາມເພິ່ນເດີ.
ຮຽນໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນສູ່ຜູ້ຕູ້ກິນ.
ໜຶ້ງເປັນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ໜຶ້ງເປັນ.
ທອດໄຂ່ເດ້?
ເປັນ.
ໄໝ້ໝໍ້ບໍ່?
ເປັນແລ້ວ ມື້ໜ້າແລ້ວຊິມາເຮັດເບິ່ງເດ້.
ແມ່ນ ຂ້ອຍຊິເຮັດ ໃຫ້ເຈົ້າເຮັດກິນລອງເບິ່ງເດີ.
ຄັນວ່າເປັນ.
ຫຍັງແດ່ເປັນນະ? ເອີ ນ້ອງນ້ຳຄິງ ໄດ້ເຮັດກິນຫຍັງແດ່ເປັນ?
ເປັນເບິດ.
ໂອ້ ໄດ້ກິນຫຼາຍເດ້ເຈົ້າ.
ເປັນເບິດ.
ປ້າບາດນີ້ເປັນເບິດ.
ມື້ໜ້າຊິມາໃຫ້ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນວ່າເປັນອີ່ຫຼີນະ ມື້ໜ້າຊິເຮັດໃຫ້ເຈົ້າເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ.
ທອດໄຂ່ກໍເປັນ ບາງເທື່ອມາທອດຢູ່ ໄຂ່ກໍມາເຮັດໃນເຮືອນປ້າ.
ທອດໄຂ່
ທອດໄຂ່ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ກິນເບິ່ງດູວ່າສີມືຂອງເຮົາ ເຮົາ
ເປັນບໍ່ແກງໜໍ່ໄມ້?
ເອົາ
ບໍ່ ນ້ອງນ້ຳຄິງ ເປັນຢູ່ບໍ່ແກງໜໍ່ໄມ້?
ເປັນ.
ກໍຄືຊິບໍ່ຈັກຄິດຮອດແມ່ແລ້ວແນວ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ດົນເລີຍເນາະ ອາດຊິມີທັງເຖົ້າແລ້ວເປັນພໍ່ເປັນແມ່ເນາະ. ມີພໍ່ເຖົ້າເປັນທັງພໍ່ທັງແມ່ບໍ່ລູກ?
ຍິ້ມຢ່າງດຽວ
ນອນກໍ
ມີເຫົ່າບໍ່ ຄືເກົ່າຍົກແທ້.
ມີເດ້.
ປາດ ມີເຫົ່າວ່າຊັ້ນ.
ມີເຫົ່າບໍ່ນະ?
ສະຫົວທຸກມື້ເດີ ນີ້ແຫຼະບໍ່ເວົ້ານະ.
ເຈົ້າມີເຫົ່າບໍ່?
ມີ.
ວ້າຍ
ມີແລ້ວວະ.
ສະຜົມທຸກມື້ມັນກໍອອກເອງມັນແຫຼະ. ຄັນສີ່ຫ້າມື້ສະເທື່ອໜຶ່ງແຮງຫຼາຍເດ້.
ມັນອອກເບິດບໍ່ ມັນຈັ່ງເກົາມ່ວນ.
ປ້າຄືຊິດີໃຈແລ້ວເນາະ ເຫັນຫຼານໄດ້ຫ້ອງນ້ຳເນາະ.
ດີໃຈ ດີໃຈ.
ເອົ້າ ບຸນຫຼາຍແຫຼະເຈົ້າ ຄົນບຸນບໍ່ຢາກເພິ່ນມາຊ່ອຍເຈົ້າ ຍັງບຸນຫຼາຍຢູ່ ເພິ່ນເລືອກມາຊ່ອຍເຈົ້ານີ້ນະ.
ເອີ ຄົນເປັນຮ້ອຍເປັນພັນ ແຕ່ເພິ່ນເລືອກຄອບຄົວຂອງເຈົ້າ.
ເພິ່ນຢູ່ຕັ້ງໄກເນາະ ໂດຍທີ່ບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກກັນ.
ກໍຊິປະມານນີ້ ມັນຊົນກັນເນາະ ສະຫວ່າງ ສະຫວ່າງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນ.
ສະບາຍດີກ່ອນນ້ອງນ້ຳຄິງກັບປ້າ.
ແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.
ສະບາຍດີ.
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้พบพ้อกับน้องน้ำขิงเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็มาแต่โฮงเฮียนแล้ว ก็ได้ขอบมกขอบใจเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มานั่งโอ้ลม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อน ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบุญหลายแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี